ทำสมาธิแล้วกายต้องนิ่ง จะไปสอดรับกับพระสูตรว่า หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ทำกายสังขารให้ลำงับกายต้องลำงับ นะกายต้องนิ่ง นะ และมีพระสูตรอื่นๆอีก ที่พระเจ้า บอกว่าเห็นไหมกัปปินะเนี่ยจะไปนั่งอยู่ในที่ท่ามกลางสงฆ์หรือในที่ หลีกเล้นผู้เดียวก็ตามมีกายนิ่งไม่ไหวติ่งเพราะอะไรเพราะทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ ดังนั้นสมาธิที่สอนแบบสั่นๆก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว นะ ตรวจได้ไงคำพุทธเจ้าจะสอดรับกันลักษณะนี้สไตล์นี้ นะ พุทธเจ้าสอนว่า <coughs> เธอต้องสำรวมอินทรีย์ เหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่า ต้องสำรวมอินทรีย์เอาจิตตั้งไว้ในกาย เหมือนเสาเขื่อนเสาหลักที่บุรุษจับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง สอดรับกันไหมสอดรับกัน นะ พุทธเจ้าสอนมิคชาละอีกว่า อย่าให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน